สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Eye the Horror Game กันเหมือนเดิมนะครับวู้วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมนี้กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Eye โดยไม่ใช้ Eye นะเล่นกับกระสือโดยไม่ใช้ Eye ด่านคฤหัสถ์นะครับ ลองปานกลางเลยละไหม <laughs> ดวงปานกลางเลยดีกว่า เพราะว่า ผม จะเล่นปานกลางเลยนะครับ ช่องผมอย่างผมต้องเล่นปานกลางเลยนะ ผมจะได้แบบฝึกความไม่กลัวด้วยนะครับ โอเค ขอตัดนะ ขี่เก็บถุง20ถุงนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมกับเมื่อวานเป๊ะ แต่ก็แค่ไม่ใช้อายเนาะ เมื่อวานนี้เล่นแบบปิดเสียงใช่ป่ะ ดูดิ ปิดเสียง อ่ะเล่นแบบนี้ดีกว่า ตอนนี้เกมผมมันค้างไง ก็เลยยังจะเล่นแหลกเลยนะครับ ตอนนี้ แป๊บนึงเกมกระตุกนะครับ ตอนนี้เกมมันกระตุกกว่าทุกคนตอนนี้ แล้วก็กดถุงไปเลย ก็ทำการกด I ไป เล่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวอาจจะไปเล่น I อื่นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าจบ I อันเนี้ยแล้วอาจจะไปเล่น I อันอื่นนะ อาจจะไม่เล่น I เดิม ก็จะโหลด I นะครับ โอเค โอ้ผีมาแล้ว แต่ผมจะไม่ใช้ I นะครับ แค่เก็บ I เล่นๆ แต่ไม่ต้องใช้ I ดีกว่า ผมไม่รู้นะว่าผีอยู่ไหน ใช้วิธีเดาเอาแล้วกัน หรือเราก็หนีผีอะ ไปยัง ไปแล้ว ในที่สุดมันก็ไปนะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้เลยนะครับ วันนี้เกมไม่ค้างนะฮะ แต่แค่มันกระตุกนิดนึง โอเค แล้วก็เราก็หาค้นหาตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาจจะไม่ได้ใช้วิ่งหน่อย ผีอยู่ไหนวะ ผีไม่อยู่ชั้นบนชัวร์เลย จะลงล่างแล้วกัน มันอยู่บนครับ สวยแล้วมันอยู่ล่างว่ะ ผมต้องขึ้นบนใช่ไหม เฮ้ยอย่ามีถุง โอเค รอไปเราใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับทุกคน แบบตรงนั้นมันมีผีแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง โอเค เกือบแล้ว เกือบแล้ว เอ้าอะไรวะ <laughs> มีอะไรฮะ มีอะไรเก็บอีกวะ มีอะไร มีโทรศัพท์ด้วย ทำไมผีไปไหนวะ ผีเป็นอะไรวะเนี่ย ในที่สุดมันก็ไปนะครับจะเก็บวิ่งไว้แล้วกัน เพราะตอนนี้เราเล่นได้อย่างสบายใจเฉิบแล้ว ไม่ต้องเก็บไอเล่นๆนะไม่ได้เอามาใช้นะครับทุกคน อะไรไหมตรงนี้ เดี๋ยวกด โอเค ทำการ ขึ้นมาเลยนะครับไอมี8ดวงแล้ว ไม่ได้ใช้ไอจริงๆนะครับเนี่ย แต่แค่ไอกดไอเล่นๆนะ โอเค เดี๋ยวผมตรวจสอบคลิปเลยแล้วกัน โอเคว่าผมใช้ไอหรือไม่ใช้ไอจริงๆนะครับ ขอใช้เลื่อยนะไม่ใช้ไอก็ได้แต่ไม่ใช้เลื่อยนะครับ เยี่ยมอยู่ชั้นใต้ดิน ไม่ใช้ไอแล้วเนี่ยไอเหลือ11ดวงเลย ขึ้นดิ กดผ่านแล้ว yes ในที่สุดผมก็ผ่านนะครับวันนี้ กว่าจะผ่านก็นานพอสมควรอยู่นะ ก็ใช้เวลาไปกี่นาทีมาดูกัน
วิธีแก้ปัญหามือถือเมมเต็มจาก
เอาอีก แล้ว โอเคนะ40 บาทนะวันนี้ ก็น่าจะมีเท่านี้วันนี้ขอไม่ใช่โฆษณา ในที่สุดผมก็ชนะแล้วนะครับ ก็อาจจะมีผีหน้าตาแค่นี้นะโอเค นี่ครับก็จะซื้อด่านนี้ได้แล้ว แต่ก็ต้องแบบเล่นสนับสนุนคนดูหน่อยนะมีด่านโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ แต่ต้องฟักทองออกอะทุกคนไม่อยากได้ฟักทองเลยโอเคนะก็น่าจะมีเท่านี้ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้า เดี๋ยวต่อละด่านโรงพยาบาลให้ละกันคลิปหน้าจะเป็นด่านโรงพยาบาลนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย